เทศบาลนครแม่สอด ตัดกิ่งไม้เพื่อป้องกันการหักโค่นเตรียมรับสถานการณ์ในช่วงฤดูฝนที่อาจเกิดพายุทำให้กิ่งไม้หักโค่นสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้ค่ะ
ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดสั่งการให้ นายฉลองเขียวนันใจรองหัวหน้าหน่วยบรรเทาสาธารณภัยนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่กำลังพลพร้อมด้วยรถยนต์และเครื่องมือออกทำการตัดกิ่งไม้ที่บริเวณบ้านพักผู้พิพากษาศาลจังหวัดแม่สอดเพื่อทำการตัดกิ่งไม้ต้นพุทราที่มีขนาดใหญ่โดยได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดแม่สอดเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนและอาจมีลมพายุเกิดขึ้นได้เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดจากการหักโค่นของกิ่งไม้ต้นไม้ทางเทศบาลนครแม่สอดจึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อทำการตัดกิ่งไม้และหากชุมชนใดที่ต้องการประสานให้เทศบาลนครแม่สอดเข้าทำการตัดกิ่งไม้ต้นไม้ภายในชุมชนของท่านสามารถโทรศัพท์แจ้งได้ที่เบอร์โทรศัพท์สายตรงเพื่อรับเรื่องจากประชาชนหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 055-531-222 กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมหมายเลขโทรศัพท์ 055-547-132 และกองช่างหมายเลขโทรศัพท์ 055-547-133 หรือสายด่วน 199 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง